สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ มาดูกันว่า ช่วง 1 ถึง 15 กุมภานะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนูนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนาะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดกับคุณขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ เราพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยเพราะว่ามีบางคนบางท่านดูแล้วไม่ตรงแล้วก็ คอมเมนต์ต่อว่ามาเนอะก็ต้องทำความเข้าใจ ด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปแบบนี้มันจะเป็นการอ่านโดยรวมเนอะอาจจะมีตรงสำหรับคนบางกลุ่ม มีกลุ่มใหญ่ตรง มีบางส่วนไม่ตรงมันก็เป็นไปได้นะคะ มา แม่หมอนะคะ เราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนู 10 ใบนะคะ ขออนุญาตจับไพ่ให้นะคะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ด้วยนะคะ ในวันนี้10 มา 10 ใบแล้ว ไพ่สำรับนี้เขา เป็น Tarot of Magical Movement เนาะ Moment นะคะ ไพ่ใบนี้เขาสวยแต่ว่าสำหรับเขาค่อนข้างใหญ่เราก็นานๆจะเอาออกมาใช้สักที แต่ว่าการทำนายก็แม่นยำเหมือนกับ ทุกๆสำรับนะคะ มาใบแรก King of Cup ช่วงนี้มีความสุขนะคะ มีความสุข มีความรัก บางคนได้เจอกับ ผู้ชายในอุดมคติ คนนี้เขาเป็นพ่อม่ายนะ เป็นพ่อม่าย เป็นคนจริงใจ เป็นคนใจดี เป็นคนอบอุ่น เขาเหมือนก้าวเข้ามาในชีวิตเรา เขามาช่วยสนับสนุน ช่วยมาดูแล ช่วยมา support อะไรที่ติดขัด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของงานปรึกษาเขาได้เหมือนงานทุกอย่าง ต่อจากนี้อะไรที่มันเคยเป็นปัญหา มันกำลังจะราบรื่นขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากมาศึกษา อยากมาดูใจ ถ้าเราเป็นคนโสดเนาะ บางคนโสดมานาน ราศีธนู โสดมานานแล้ว นะคะ ลองเปิดใจดูก็ได้นะคะ คนนี้เขาเป็นคนอบอุ่นใจดีนะคะ โอ๊ยเดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น นะคะ มาดูกันต่อนะคะ8คทานะคะ Eight of Wands นะคะงานในเรื่องของงานงานจะพุ่งเข้ามานะคะจะมีงานเข้ามาให้เลือกหลากหลายทิศทางนะคะใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่จะมีเกณฑ์ได้รับเลือกเรียกสัมภาษณ์ได้รับโอกาสในเรื่องของงานใหม่หรือมีการได้รับติดต่องานทางออนไลน์ทำงานออนไลน์ทำงานยังสื่อออนไลน์อยู่กับบ้านก็ได้ในบางคน <coughs> หรือบางคน มีธุรกิจกิจการส่วนตัวนะคะอยาก ขยับขยายอยากเติบโตอยากธุรกิจเขาเรียกว่าอะไรขยายแฟรนไชส์ในเรื่องของงานคุณก็จะทำได้นะคะงานมากขึ้นเงินก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะคะ เห็นไหมงานมาเป็น8คทา8เหรียญนะคะ Eight of Pentacles งานมากขึ้นเงินก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวจริงๆด้วยนะคะ8เหรียญเป็นลักษณะของการลงมือทำงาน ลงมือทำงานอย่างสม่ำเสมอนะคะทำงานเขาเรียกว่าทำงานด้วยความ ตั้งอกตั้งใจนะคะเป็นลักษณะของเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงในการลงมือทำงานของเรานะคะเป็นลักษณะของงานที่ใครก็ทำแทนเราไม่ได้มันจะต้องเป็นตัวเรานี่แหละที่ทำงานชิ้นนี้เพราะว่าเราเองอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดอ่อนตัวเลขนักบัญชีนักตรวจสอบหรือเป็นนักจิตวิทยาอะไรประมาณนี้หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะเนาะใครก็ทำไม่ได้ทำแทนเราไม่ได้มันต้องเป็นเราที่ลงมือทำงานชิ้นนี้แล้วจะสำเร็จ งานเยอะเงินก็เยอะเช่นกันนะคะเงินเยอะเงินมากนะคะแต่อย่าทำทำหยุดหยุดพี่ไพ่เขาบอกว่าให้เราเขาเรียกว่าอย่าขี้เกียจนะคะอย่าขี้เกียจให้ลงมือทำทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินว้าว Page of Pentacles นะคะในเรื่องของความรักเนาะไพ่ถ้วยนะคะมีคน อายุมากกว่าอายุน้อยกว่าอยากมาศึกษาดูใจหยิบยื่นโอกาสความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก กับเรานะคะหรือช่วงนี้เราอาจจะมีข่าวดีข่าวดีในเรื่องของงานข่าวดีในเรื่องของการเงินข่าวดีที่คุณรออยู่เนี่ยกำลังจะเข้ามาบางคนอาจจะมีโชคโชคที่มาจากเด็ก หรืออาจจะมีเขาเรียกว่า มีค่าใช้จ่ายที่มา ต้องจ่ายให้กับบุตรหลานบริวาร ผู้ที่อาวุโสน้อยกว่าแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงมันไม่ได้เกินฐานะที่เราจะหยิบจ่ายใช้สอยได้นะคะช่วงนี้บุตรหลานบริวารให้โชคนะเนี่ยปลาเนอะหมายถึงโชค Seven of Cup Seven of Cup เป็นลักษณะของคนที่ใช้กฎของแรงดึงดูดก็ได้คำอธิษฐานคำขอพรสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีความคิดมีความต้องการต้องการอยากมีอยากเป็นอยากได้เยอะนะคะ อยากได้รถอยากได้บ้าน อยากได้ที่ดิน อยากมีครอบครัว อยากมีความสุข อยากมีความรักที่ดีนะคะ อธิษฐานอะไรเอาไว้เนี่ยสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณคิดดีคิดบวกนะคะ อย่าคิดอะไรที่มันเป็นการคิดลบมากระทบใจตัวเองนะคะ คิดบวกเอาไว้เสมอแล้วเขาเรียกว่ามันเหมือนแบบพอเราคิดบวกนะสุขภาพจิตเราก็ดี แล้วมันก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อย่าให้ร้ายใคร อย่าพูดจาไม่ดี อย่าว่าใครมันจะเข้าตัวนะคะThe Temperance ขอโทษ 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 ไม่ใช่ The Temperance The Emperor นะคะ The Emperor เป็นลักษณะของกษัตริย์ เป็นลักษณะของผู้บริหาร เป็นลักษณะของคนที่บริหารจัดการงานเก่ง เป็นลักษณะของคนที่มีความเติบโตได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นผู้บริหารจัดการทั้งงานทั้งเงินทั้งบ้าน เป็นลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการก็ได้ งานของคุณจะเติบโต งานของคุณจะก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ฐานะทางการเงินของคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเช่นกัน เป็นลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของงานนะคะFour of Swords เนาะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่า เหน็ดเหนื่อย เหนื่อยกับการงาน เหนื่อยกับการฝ่าฟัน คือก่อนที่มันจะเป็น4ดาบเนี่ย มันจะต้องเคยเป็น3ดาบมาก่อนเนอะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ บางคนมีปัญหาในเรื่องของการพบกับความเจ็บช้ำ อกหัก ผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้เนาะ แต่ตอนนี้พี่ไพ่เขาอยากบอกว่า อุปสรรคปัญหาอะไรอ่ะ ให้คุณผ่อนคลาย ให้คุณทิ้งมันไว้เนาะ แต่ ดูโดยรวมแล้วตอนนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ พี่ไพ่เขาอยากให้คุณพักผ่อนบ้างเนาะ ลุยงานมีเรื่องเดียวที่คุณทำอยู่ตอนนี้คือการลุยงานทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานของคุณเนี่ยอยากให้คุณพักผ่อนบ้าง อยากให้คุณได้ผ่อนคลายบ้าง การผ่อนคลายการพักผ่อนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคน อาจจะนอน อยากนอนเนาะ อยากเขาเรียกว่า อยากนอนให้อิ่มอ่ะบางคนติดการนอนเนาะนอนแล้วคือการผ่อนคลายการพักผ่อนที่ดีที่สุด บางคนอยากไปสปา คืออยากทำอะไรก็ได้อ่ะให้ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการผ่อนคลายกับ ภาวะทางร่างกายและอารมณ์มันจะดีนะคะเนี่ยหรือบางคนช่วงนี้อาจจะต้องผ่าตัดเล็กๆเนาะเป็นลักษณะของไพ่ดาบเนาะมีลักษณะของการ ผ่าตัดทำศัลยกรรมทำฟันหรืออะไรก็ได้แบบเล็กๆอ่ะช่วงนี้ถูกมีดหมอในช่วงนี้นะคะJudgment นะคะ Judgment เป็นลักษณะของไพ่กฎแห่งกรรมเนอะการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนี้เนอะใบนี้เขาเป็นลักษณะเหมือนเทวดาเป่าแตรเนอะเหมือนสิ่งที่คุณได้ทำถ้าคุณได้ทำดีผลบุญกุศลใบนี้เขาจะเป็นลักษณะของสายมูหน่อยเนอะผลบุญกุศลที่คุณได้ทำเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้เขารับทราบเขารับบุญกุศลที่คุณได้ส่งไปให้และตอนนี้เขากำลังจะปลดปล่อยคุณเหมือนหลังจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นกำลังจะมีเรื่องราวโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณกำลังจะมีเงินที่มาจาก ครอบครัวเงินเก่าเงินเขาเรียกว่าเงินที่เราเคยลงทุนเงินที่เราเคยลงแรงกำลังจะกลับมาในช่วงนี้นะคะคือเราลงทุนทำงานไปแล้วบางคนอาจจะได้โบนัสได้เบี้ยเลี้ยงได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินตอบแทนในช่วงนี้นะคะชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นนะคะชีวิตเรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจากกับคุณหลังจากนี้นะคะหลังจากที่คุณเคยเหน็ดเหนื่อยมาก่อน Two of Swords Two of Swords เป็นลักษณะของความโลเลความไม่มั่นใจมีทางเลือกมีทางแยกมีปัญหาให้ต้องคิดให้ตัดสินใจแต่เหมือนคุณยังตัดสินใจไม่ได้เนาะ มันเป็นลักษณะของการต้องคิด The World ไพ่จบของคุณสวยมาก The World เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าการจบแบบ Happy Ending อะเนาะชีวิตเขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาตอนนี้มันเหมือนคุณลอยตัวอยู่เหนือปัญหา คุณสามารถเอาประสบการณ์ชีวิตของคุณที่เคยเจอมาทั้งชีวิตเนี่ยมาใช้ในการแก้ไขปัญหาได้บางคนมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางทางไกลต่างประเทศได้นะคะบางคนมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศมีชาวต่างชาติเข้ามาตั้งแต่ The Emperor แล้ว ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีคนโสดเนาะมีความรักเข้ามาคนนี้เขาเป็นคนอบอุ่นเป็นคนใจดีคนนี้เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือเป็นลักษณะเนี่ยการได้เดินทางแล้วได้พบเจอกับคนที่เป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์กันอะเหมือนเราเคย อธิษฐานเคยขอพรเนี่ยบุญกุศลที่คุณได้ทำหนุนนำให้คุณได้พบเจอกันในอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะคะมันเป็นลักษณะของคนที่บางคนได้เจอกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศแล้ว เจอปุ๊บถูกชะตาปั๊บเลยก็ได้นะ judgment เนาะเป็นลักษณะของ การ รู้ เขาเรียกว่ารู้แล้วว่า คือเรามีประสบการณ์อะเนาะเรารู้แล้วว่าความรักจริงๆแล้วมันคืออะไรใครที่เคยผิดหวังใครที่เคยเจ็บช้ำน้ำใจก็ให้อภัยกันซะนะคะแล้วมันเหมือนแบบจะปลดปล่อยในเรื่องของพันธสัญญาทุกๆอย่างนะคะให้อภัยแล้วก็ไม่จะได้ชีวิตจะได้ไม่ติดขัดจะได้ไม่ติดปัญหาอีกเพราะว่าเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอกับเรื่องราวดีๆเข้ามาเนาะThe World ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะเขาเป็นลักษณะของความรักที่เข้าอกเข้าใจกันเนาะคนเป็นโสดมานานเนี่ยมีเกณฑ์จะได้พบคู่ ได้เจอกับความรักที่ยั่งยืนสักทีในครั้งนี้เนาะหรือได้พบกับชาวต่างชาติต่างประเทศได้ย้ายไปอยู่กับคู่ครองคนรักที่ต่างประเทศเลยก็ได้ใบนี้เนาะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนเนี่ย The World เขาเป็นลักษณะของคนที่มีความสำเร็จ หัวดีเรียนเก่ง หรือบางคนอาจจะได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศก็เป็นไปได้ หากใครเจ็บป่วยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ คุณจะหายเจ็บหายป่วย คุณจะฟื้นตัวเร็วเนาะถ้าเป็นในลักษณะของ <coughs> ความสำเร็จ ความสำเร็จมันจะเป็นลักษณะของการมีกินมีใช้ การมีเก็บ การเจอกับความสุขแบบ เขาเรียกว่าเป็นสุขแบบยั่งยืน สุขแบบถาวรเนาะเขาเป็นลักษณะของคนที่ มีความคิดบวกเนี่ยคุณเป็นคนที่คิดบวก คิดบวกมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย Seven of Cup เนาะคิดบวกคิดดี คิดในแง่ดีเข้าไว้ แล้วชีวิตของเราเหมือนกำลังจะได้บรรลุถึงเป้าหมาย หลังจากที่เราเคยฝ่าฟันมานาน เหมือนคุณเองอ่ะคุณก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เขาเรียกว่า คุณแข็งแกร่งขึ้นเนาะหลังจากที่เคย เขาเรียกว่าอะไรเคยบุกเคยต่อสู้เคยฝ่าฟันเนี่ยตรงเนี้ยตอนเนี้ยคุณเดินทางมาถึงความสุขแล้วนะคะ ความสุขในครั้งนี้มันจะยั่งยืนด้วย และไพ่ The World เขาเป็นลักษณะของดาวเสาร์เนาะเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงทั้งอารมณ์ มั่นคงทั้งสภาพในเรื่องของหน้าที่การงาน งานมั่นคงนะคะ เงินดีนะคะ เงินดีมีเงิน มีเงินมากเนาะมีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะคะ เนาะโดยรวมแล้วดีมากเลยอะเหมือนชีวิตของคุณเนี่ยหลังจากเนี้ยจะพลิกฟื้นแล้วนะคะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีเรื่องอะไรให้คิดให้ตัดสินใจก็ เนี่ยใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่ ยังลังเลอยู่เนาะแต่ใบสรุปของคุณออกมาบอกแล้วว่า คุณกำลังจะตัดสินใจในทางที่ถูกต้องแน่นอนนะคะ ในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ราศีธนูนะคะลัคนาธนูวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนาะใครชอบ คลิป ชอบการอ่านไพ่ของเราอยากขอบคุณเนาะกดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดค่า ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ เงินที่ทุกคนทุกท่านโอนเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเราก็นำไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญเพื่อต่อยอดในการที่เราจะได้มีบุญกุศล ร่วมกันอีกนะคะ ในครั้งต่อๆไป และเราก็นำไปซื้อไพ่สำรับใหม่ ที่จะนำมาอ่านให้ทุกๆคนทุกๆท่านได้ดูได้ชมกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักราศีธนูเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ ชอบการดูดวงแน่เลยอ่ะเพราะว่าทุกๆคลิปที่เราทำให้อ่ะ คนจะติดตามดูกันเยอะมากเลยนะคะ เราขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ